อืม เพื่อนๆนี่ก็สายแล้วเนี่ยฟิล์มยังไม่มาโรงเรียนเลยเนี่ยทำไมวันนี้มาสายจังเลยเนี่ยเฮ้ย ว่าแต่วันนี้ทุกคนเป็นวันฮาโลวีนนะอืมไหนๆฟิล์มก็ยังไม่มางั้นขอแกล้งฟิล์มหน่อยแล้วกันนะทุกคน นี่ทุกคนเรามีแขนปลอมด้วยแหละนี่นะเดี๋ยวเรานะจะแกล้ง แขนขาดแล้วกันนะทุกคนแป๊บนึงนะวันนี้วันนี้เราใส่เสื้อแขนยาวมาพอดีเลยโห อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปเนียนยังเนี่ย ทุกคนว่าเนียนไหม แล้วเรานะจะหลอกให้ฟิล์มเนี่ยจับมือเราแล้วก็จะปล่อยมือออกไปแล้วฟิล์มก็จะกรี๊ดนี่เฮ้ยเนียนยัง เฮ้ยฟิล์มมาแล้วทุกคนฟิล์มมาแล้ว
โอ้ยมาแล้วโฟกัส
อ้าวมาแล้วเหรอฟิล์ม
โอ้ย มาแล้วโห วันนี้ห้องเรียนเรานี่จัดธีมฮาโลวีนอลังการงานสร้างมากเลยเนี่ยโอ้โห
ใช่แล้วแหละเออ
โอ้ยแล้ววันนี้เขาจะสั่งงานเลยหรือเปล่าว่าไง
ว่าแต่ทำไมวันนี้นี่มาสายจังเลยเนี่ยฟิล์ม
โอ้ยก็ต้องมาสายดิโฟกัสก็วันนี้นะฟิล์มเนี่ย นอนดึก
นอนดึกเหรอ
เมื่อกี้เผลอหลับไปโทษที
อ๋อ
ไม่คิดจะปลุกด้วยนะเมื่อกี้
เอาก็ไม่รู้นี
เออ่ไป ไป มือสวยนี่แต่งธีมฮาโลวีนมาเลยเหรอเนี่ย
เอาได้วันนี้เราแต่งธีมฮาโลวีนมาเป็นไงสมจริงไหม
โอ้ย ผมจริงจัดจับมือ
นี่แขนจริงเราเลยอะเนี่ย
โอ้ก็ต้องแขนจริงสิมันจะเป็นแขนปลอมได้ไงจับมือจับมือ
แต่มือแต่มือแต่มือ
เฮ้ย มือแขนหลุดแล้วเนี่ย
จ๊อบอยู่นี่ แหมเป็นไงสุขสันต์วันฮาโลวีนนะฟิล์มอ้าว ฟิล์ม เป็นไงเหมือนจริงไหม
โอ้ย นี่แกล้งเราเหรอเนี่ย
ใช่แล้วเราแกล้งฟิล์มเองแหละ
โอ้โห อะไรเนี่ย
อืมเฮ้ยนี่
ตกใจหมดเลย
วันนี้ มีเรียนวิชาการงานใช่ไหม
ใช่
แล้วเขาบอกว่าให้ทำเมนูฮาโลวีนจากเซเว่นฟิล์มได้เตรียมของมาปะ
รู้ได้ไงว่าเขาให้เตรียมอ่ะ
เนี่ย
โอเค ฟิล์มอะเตรียมมาแล้วนี่เลยฟิล์มเนี้ยเตรียมจาน
เตรียมมาแล้วเหรอ เฮ้ยแป๊บนึง
กับตะเกียบมา
เมื่อกี้นายมาตัวเปล่าไม่ใช่เหรอ
เราเตรียมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วโอเคฟิล์มเอาดีนะที่ฟิล์มเอามา ฟิล์มเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วทุกคนโอ้โหเอ้ยเมื่อวานนะ
ว่าแต่ฟิล์มจะทำเมนูอะไรอ่ะ
โอ้ยต้องมาดูก่อนนะว่าฟิล์มเนี่ยมีอะไรบ้างก่อนที่จะรู้ว่าฟิล์มจะทำเมนูอะไรอย่างแรกฟิล์มมีไส้กรอกทุกคน
นายหิวอะเนี่ย
เอ้าไม่ใช่เอามาทำแล้วก็นี่มีสปาเกตตี้ อ่า
ว้าว
อย่างแรกเลยนะไส้กรอกเนี่ย หนึ่งหนึ่งชิ้นใช่ไหมฟิล์มเนี่ยจะเอามาแกะสลักนะให้กลายเป็นรูปแวมไพร์รูปซอมบี้ที่จะโตแล้วก็วาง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 ไว้แล้วก็อันนี้เอาไว้กินเล่น
ใช่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ใช่มันทำยากเกินไม่เดี๋ยวไส้กรอกใช่ไหมมันคลาสสิกสุดๆเลยแต่ฟิล์มจะเอามาทำเป็นนิ้วมือแล้วกัน
นิ้วมือ
โอ้ยใช่แล้วก็สปาเกตตี้เนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ข้างๆตกแต่งให้สวยงาม
อ่า
เดี๋ยวดูว่าฟิล์มจะทำยังไงเอาประมาณนี้ประมาณนี้แล้วของโฟกัสเตรียมอะไรมาเนี่ย
ได้ ของเราทำของหวานวันนี้
เฮ้ยของหวานเนี่ย
นี
เฮ้ยถ้าเกิด่ว่ากินเขาให้กินนี่มากินของเราก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปกินขนมหวานเธอโอเคไหม แบ่งกันกินไงเดี๋ยวกินของหวานตลอดเลยไง
อ่ะ นี่เรามีขนมปัง
โอ้ยขนมปังกูซื้อมาเยอะจัง
เรามีแยมสตรอเบอรี
โอ้ยอันนี้มาทำอะไรอ่ะ
่ โอ้ยเรายังไม่บอกเลยนะเดี๋ยวร้อยเสร็จทีเดียวเพราะมัน เออ
เอามาทำเลือด
เฮ้ยก็รู้ได้ไงก็ทำไปไม่รู้ก่อน
อ่ะโอเค อ๋อโอเค
อันนี้เรามีเป็นมัชเมลโล่ เดี๋ยวแบ่งกันกิน
น่าสนใจอันนี้
มีปักกี้
โอ้ยโอ้โหซื้อมาเยอะกว่าเราอีก
มีโอรี
โอริโอโอริโอโอ
แล้วก็มีเยลลี่ลูกตา
โอ้ย
ตื่นเต้นไหม
ลูกตาเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเตรียมของมาเยอะสุดๆอะ ไม่เตรียมของมาเยอะจัง
แล้วก็มีช็อกโกแลต
โอ้โห
อ่าแล้วก็มีช้อนนี่แหละของเราประมาณนี้
โหทุกคนเทียบของดิระหว่างของที่ผมเตรียมมาของที่โฟกัสเตรียมมาเนี่ย โอ้โห
อ๋อไม่เป็นไรหรอกมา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 เรื่องทำอะไรเห็นได้แบ่งอะไรไปไหม
มา มีแต่ของเอาไว้เถอะ
อ่าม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 าทุกคน
มา งั้นเรามาเริ่มทำงานเลยดีกว่า
ได้เล
ไปเลยโฟกัสเสร็จแล้
ย เสร็จแล้วเหมือนกัน
ว อาหารว่าง มาทุกคนเรามาเริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวผมแอบนี่มานะตกแต่งให้แบบคล้ายๆกับนิ้วนะทุกคนทุกคนไม่เหมือนนิ้วไหมคอมเมนต์มานะครับ
โอ้ยเหมือน
อ่าโอเคเรามีทั้งหมดอยู่สี่นิ้วนะ
อ่าทำเลย
เดี๋ยวเราเนี่ยทำแบบง่ายๆนะตามสไตล์ผู้ชายที่แบบว่าชิวๆนะครับทุกคนเราก็จะเปิดนี่ก่อนสปาเกตตี้นะเอาไว้
เราจะกินเลย
ไม่กินเอาไว้ข้างๆก่อน
แบบกินเลย อ่านี่ให้เพื่อนๆดู
นี่เอาไว้ตรงนี้
ว้าว
อ่ะใส่กันครับใส่ซอสไหมสปาเกตตี้ใส่แหละ
ใช่แต่ว่าจัดจัดก่อนเปล่าค่อยใส่ซอส
เนาะ แล้วว่าจะคนยังไง
อ๋อ
เดี๋ยวเป็นคนข้างๆกันเลยแล้วกัน
ไม่ราดเหรอ
ฮะราดดิราด งงงงอะสิงงอะสิ
งงยังงงอยู่
เอาอย่างนี้ดีกว่า เก็บกันเก็บกัน
เฮ้ย
เก็บกันเก็บกัน
อ๋อเก็บ
นี
บอกเอาบอ่กไปเนี่ย
โอเค จากนั้นนะทุกคนเราจะมาทำการคลุกเคล้าให้มัน
เข้ากัน
เส้นกับ ซอสสปาเกตตี้มันเข้ากันนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกัน
โอ้ใช้คนละด้านเลย
ฮะ เออนะคนละด้านเหรอ โอเคครับมีการจับตะเกียบผิดนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับมันคลุกเคล้าแล้วเราเราก็กินเข้าปากได้เหมือนกันอยู่ดีนะนี่โอ้โหสีน่ากินมากทุกคน หิวเลยอ่ะเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้ามานะมาโรงเรียนเลยทุกคนมาต่อไปเราก็จะจัดจานบึ๊บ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 อย่างนี้จัดยังไงจัดยังไงจัดยังไง
อืม บุ๊บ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 
บึ๊บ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 อ่าจากนั้นทุกคนขั้นตอนต่อไปนี้สำคัญมาก
เพราะว่า
เราต้อง ตักราดนี้กัน
อ่า
งั้นเราจะเอานิ้วของเรานะทุกคนเฮ้ยเอามา เทิร์นไว้เลย นี่
เฮ้ย
ในการจัดจานของแวมไพร์ที่เขาแบบกินนิ้วเล่นกันนะทุกคน นี่เลย โอ้ยอยากรู้นะโฟกัสจะทำยังไงเนี่ย
ได้อยากรู้
ตอนแรกบอกว่าทำไงตอนแรกอะตอนแรกบอกว่าทำไง
นะ ตอนแรกกะว่าจะเอ้ยงั้นเดี๋ยวเราวางขนมปังก่อนละกันเอาไว้ตรงกลาง
แล้วแล้วตอนแรกเอาไปทำไงตอนแรก
ตอนแรกเอ้ยคิดไม่ออกกันเลย
อ้าวลืมแล้วไง
นี่เพิ่งเพิ่งเพิ่งคิดออกเมื่อกี้มา
อ๋ออันนี้อันใหม่อันใหม่
ทุกคนเราจะโอ้ย
หรือเปล่า
นี
โอ่้ย
เราจะเอาวางไว้ตรงนี้
กันกินกี่แผ่นเนี่ยหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยวางบนนี้เลยนะไม่ได้เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้กินไหม
เก็บไว้กินเหรอฮะไม่เอาอ่ะ
กินไหมอ่าฝากก่อนนะ
โอ้ยมีตั้งที่ตั้งเยอะเนาะ
เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่โอริโอเนี่ยไปรอบๆขนมปัง
รู้ได้ไง
ฮะ
รู้ได้ไงว่าต้องใส่รอบๆขนมปัง
เอาก็นี่ไง นี่ใส่ไปเล
เฮ้ยมันมันละเอียดขนาดนั้นน่ะ
ย ฮะก็เพิ่งไปทุบมาเนี่ย
อ๋อโอเค ทุบให้โอริโอนี้ละเอียดใช่ไหมโฟกัส
ใช่แล้วจ้า
อุ้ย
โอ้ยน่ากลัว
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ย
อะไรโฟกัส
ไม่มีอะไรพี่ฟิล์ม
โอ้โฟกัสนี่คือทำรอบทำทำแบบครอบคลุมขนมปังเลยใช่ไหม
ใช่
อืมอืม
อืมอันนึงนะขี้เกียจ
อร่อยเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้ว
หมดยังหมดยัง
<laughs> ยังไม่หลุดอันหนึ่งนะทุกคนโอ้ยเอ้ย
มันไม่หล่นหรือเปล่า
อ่า
ช่วยจัดช่วยจัด
เฮ้ยพอแล้ว
โอเค
มาทุกคนต่อไปเราจะมาทาแยมสตรอเบอรี่บนขนมปังกัน
ใช่เหรอ คิดดีๆใช่เหรอ
คิดดีแล้ว <laughs> วิเป็นแยมแบบนี้เลยนะทุกคน
นี่เชอรี่
เราจะเอา
แยมเชอรี่
เราจะเอาแยมนะทาไปบนขนมปัง
ทั่วทั่ว ทั่วๆเลยใช่ไหม
อืมใช่
โอเค
เออ
โห ให้กินกินแยมหอมอยู่
อืม อืม
น่าสนใจเนี่ยของโฟกัสเนี่ยเพราะโฟกัสเตรียมของมาเยอะมากเลยทุกคน
ใช่
ถ้าเกิดอันนี้เสร็จแล้วก็จะทำอะไรต่อ
เราจะทำอะไรตอนฮะ อะไรนะ
ต่อไปทำอะไรต่อถ้าเกิดทาแยมเสร็จ
ว่าจะทำว่าจะเนะ ว่าจะวางลูกตาลงไปเนาะ
ใช่เหรอ โฟกัสทานนานมากเลยเนี่ย
นี่แป๊บเดียวนี่มาทุกคนต่อไปเราจะวางลูกตาลงไปเนาะ
อุ้ยลูกตาเนี่ย
เราจะวางไว้ตรงนี
เอ้ ว อุ้ยน่ากลัวน่ากลัว
ลูกตาตามีสองส
น่ากลัวน่ากลัว
ี
ไม่นะอุ้ยขนมปังมีหน้าด้วยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
ย อุ้ยน่ากลัวนะเนี่ย
เออไม่นะฝันร้ายแน่เลย
อะไรพูดอะไรเนี่ยโอ้ยต่อไปทำอะไรดีคิดไม่ออกแล้วเอ้ยต่อไปเราจะเอาป๊อกกี้มาทำเป็นคิ้วดีกว่า
อ้าว คิ้วคิ้วยาวเลยเหรอแทงเท่านี้
ไม่ก็ หักบางเจ
อ๋อหักแบ่งใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วตื่นเต้นไหม
ตั้งชื่อตัวนี้ว่า ให้คนดูตั้ง
ให้คนดูตั้ง
อ่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยให้คนดูตั้งแล้วกัน
ถ้าเราหัก
การใช้แค่สองอันใช่ไหมล่ะผมรู้
ทุกคนเราจะวางคิ้วตรงนี้นะเออ
นี่นะรีวิวก่อนเป็นอย่างนี้นะทุกคน
ไม่ได้นะเนี่ย
อืม อ่ะอีกข้างหนึ่งอ่ะ
นี่ไง
ไปเลยมา
อื
ไม่ต้องเป็นผีขี้กลัวหรือว่าเป็นผีแบบโหด
ม เอาแบบโหดก็ได้อย่างงี้
เออ
ไม่เอาผีคิ้วตั้งอันนี้ดีกว่า
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็ทำเมนูวันฮาโลวีนเสร็จแล้วนะครับทุกคนแล้วทุกคนก็อย่าอย่าไปลืมตั้งชื่อให้กับเมนูของเรานะครับกี่บรรทัด
และอย่าลืมโหวตด้วยนะว่าว่าของใครเนี่ยน่ากลัวกว่ากัน
โหวตด้วยไง ถึงฟิล์มอ่ะ จะเอามาใช้งบน้อยแต่ฟิล์มก็หนึ่งร้อยบวกสองร้อยไง
มาเป็นเท่าไหร่
ฮะ
สามร้อยอ่ะ
ใช่
นั่น
มาครับทุกคนที่ว่าของใครน่ากินกว่ากันหรือว่าของใครสยองกว่ากันก็ไม่ไม่บอกกันได้เลยนะครับทุกคน
ใช่แล้
เฮ้ย
ว
มา
แม่
มาทุกคนเราจะมากินเลยดีกว่า
กินเลยเหรอ
กินเลย
อ่าได้ทุกคนนี่นะนี่ของเราเดี๋ยวเรากลับไปกินที่บ้านแล้วกันนะ
ซิก signature ของจานนี้นี่เลย
อ่า
นิ้วนะทุกคนแต่ความจริงแล้วมันคือไส้กรอกนะ
นี่คือ
ไปไส้กรอกนิ้วไปสามสองหนึ่ง
ใส่ของนิ้วแปดสามสองหนึ่ง
อื
อ่ะอ่ะอ่ะ
ม อร่อย
อืมอร่อยอ่ะอันนี้เหรอ
อืมน่ากินนะ อืม
กินอะไรดีเรากินมันไม่โลดกันนะทุกคน
ลองกินดู
มือสั่นเลย
อืม อืม
อืม
ไหนต้องส่งครูไปเนี่ย
ไม่ต้องส่งหรอก
ต้องส่งเหรอหรือว่าเอาไปให้เขาดูก่อนเราค่อยกลับมากินไหม
ได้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 
จะกินแล้วนิ้วหนึ่งนะเมื่อกี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
อ่ะ
subscribe นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายเราต้องแต่งให้มันเนียนๆก่อนนะมา
ครูครับ
ตรงงานค่ะ
ครูครับผมเมื่อย
เอา
ผมแขนมันเป็นตะคริวอ้อ
ไปไปตรงงาน
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน